สืบเนื่องจากการที่คณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณา งบประมาณร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 กำลังพิจารณาในเรื่องของงบประมาณนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกระทรวงกลาโหม ซึ่งหนึ่งใน รายการนะครับงบประมาณที่ได้ขอจัดซื้อก็คือในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับทางด้านทหารเรือก็คือเรือดำน้ำ2ลำนะครับซึ่งในปี 2564 ได้มีการขออนุมัติงบนะครับจำนวน 3,375 ล้านบาทเพื่อที่จะได้ จัดซื้อนะครับในส่วนของการที่จะมีเรือดำน้ำเพิ่มอีก2ลำนะครับโดยจะมีการ ชำระเงินทั้งหมด 7 ปีนะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มงบประมาณตั้งแต่ปี 2563 ที่ทางด้านทหารเรือได้กองทัพเรือนะครับได้ขออนุมัติไปแต่ก็ด้วยความที่ว่ามีประสบในเรื่องของ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้กระทรวงกลาโหมโดยกองทัพเรือได้ดำเนินการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับโดยการขอชะลอการดำเนินการในปี 2563 ไป และในปี 2564 ก็ได้มีการดำเนินการนะครับก็คือจากที่ชะลอมา 1 ปีก็มีการใส่งบประมาณเข้ามาเสนอเข้ามานะครับที่กรรมาธิการนะครับในการที่จะขอซื้อเรือดำน้ำในวงเงินเดิมนะครับก็คือ 3,375 ล้านบาทเช่นเดิม ซึ่งหลังจากที่ ได้มีการ พูดคุยกันในกรรมาธิการนะครับก็จะเห็นเป็นข่าวตามสื่อมวลชนแล้วก็ที่สังคมได้รับทราบกันอยู่โดยที่ทางด้านกระทรวงกลาโหมโดยกองทัพเรือก็ได้มีการชี้แจงในเรื่องของความจำเป็นในการที่จะต้องจัดหาซื้อเรือดำน้ำเรือลำที่2และ3ซึ่งลำที่1ได้มีการจัดซื้อไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีการส่งมอบในต่อมานะครับส่วนลำที่2และลำที่3เนี่ยเป็นการที่จะดำเนินการตามที่เคยได้พูดคุยกันนะครับตั้งแต่ในช่วงแรกที่มีการจัดซื้อซึ่งณวันนี้นะครับหลังจากที่ทางกรรมาธิการเองก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ได้แสดงถึงเรื่องของข้อกังวลต่างๆนะครับท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ดูแลกำกับในส่วนของกระทรวงกลาโหมเองเนี่ยก็ได้มีการ พูดคุยนะครับกับทางด้านกระทรวง กลาโหมภายในแล้วก็มีการพูดคุยกับทางด้านกองทัพเรือนะครับแล้วก็ได้มี สรุปว่าให้ทางด้านกองทัพเรือเนี่ยพิจารณาในการที่จะชะลอนะครับการสั่งซื้อเรือดำน้ำลำที่2และที่3ออกไปทั้งนี้ก็เพื่อให้ทางด้านพี่น้องประชาชนนะครับได้ตระหนักนะครับถึงความเข้าใจของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ทางพี่น้องประชาชนเองในส่วนของที่เป็นตัวแทนของกรรมาธิการงบประมาณ ปี 2564 เองมีความกังวลในเรื่องของการที่จะนำงบจำนวน 3,375 ล้านบาทนี้ไปใช้ ในวัตถุประสงค์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะไปดูแลในเรื่องของพี่น้องประชาชนในเรื่องของปากท้องหรือดูแลในเรื่องอื่นๆที่คิดว่าเหมาะสมเพราะฉะนั้นณวันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะที่ดูแลกำกับนะครับกระทรวงกลาโหมโดยตรงก็ ให้ทางด้าน กรรมาธิการนะครับงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 ได้มีการพิจารณาในเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเหมาะสมโดยทางกระทรวงกลาโหมทางกองทัพเรือจะเป็นผู้ชี้แจงให้กับทางด้านกรรมาธิการงบประมาณอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งความเหมาะสมจะเป็นอย่างไร การที่จะไป เจรจาพูดคุยกับทางด้านจีนเพิ่มเติมในการที่จะชะลอหรือว่าเลื่อนการจัดซื้อไปอีก1ปีเป็นปีที่2นะครับจะมีผลออกมาอย่างไรนะครับในส่วนของ กองทัพเรือนะครับก็จะเป็นผู้ที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมซึ่ง หลังจากนี้นะครับก็คงเป็นการพูดคุยเจรจากับทางด้านจีนอีกทีหนึ่งถึงความสำคัญในการที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องชะลอเรื่องของการจัดซื้อออกไปนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงต้องให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจในเรื่องของบทบาทในเรื่องของทางด้านกองทัพด้วยว่าในบทบาทของกองทัพก็ต้องการที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนดูแลทรัพยากรของประเทศไทยอย่างดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรัฐบาลในส่วนของท่านพลเอกประยุทธ์เองก็จะพยายามที่จะดูแลทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมและก็ในเรื่องของความมั่นคงเพื่อให้ทั้งหมดสามารถที่จะดำเนินการได้สอดคล้องนะครับแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนทั้งหมดได้มีความสบายใจในเรื่องของการบริหารราชการนะครับว่าเป็นไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็เป็นไปด้วยความยุติธรรมแล้วก็เป็นไปด้วยความ ที่พูดคุยเจรจาแล้วก็มีเหตุและผลซึ่งกันต่อกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากให้ทุกท่านได้ทราบนะครับในเรื่องของการที่ท่านขอให้ทางกองทัพเรือนะครับ ทหารเรือกระทรวงกลาโหมไปพิจารณารายละเอียดแล้วนำเสนอในส่วนของทางกรรมาธิการงบประมาณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แสดงว่าที่มีข่าวว่าทางจีนเขาให้สัญญาณกับทางรัฐบาลไทยเนี่ยแสดงว่าไม่จริงหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ทั้งหมดเนี่ยดำเนินการถูกต้องตามระเบียบทั้งหมดนะครับเป็น G2G ถูกต้องเพราะว่า สัญญาทั้งหมดเนี่ยได้มีการดำเนินการตั้งแต่การจัดซื้อในส่วนของลำแรกแล้วนะครับในส่วนของลำที่2และลำที่3เนี่ยเป็นในเรื่องของการที่จะมีการส่งมอบต่อเนื่องเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นงบประมาณจะเห็นว่าทั้งหมดเลยที่ มีไว้จัดตั้งสำหรับซื้อเรือดำน้ำทั้งหมด3ลำเนี่ยอยู่ที่ 36,000 ล้านนะครับในส่วนที่2และ3เนี่ยอยู่ที่ 2,500 ล้านนะครับในปี 2563 เดิมเตรียมที่จะมีงบประมาณที่จะจัดสรรเนี่ย 3,375 ล้านแต่ว่าเลื่อนมาเป็นปี 2564 เพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีการเลื่อนไปเป็นปีที่ 2
หมายถึงว่า มีข่าวว่าที่มีการชะลอเนี่ยค่ะแสดงว่าทางการจีนยินยอมส่งสัญญาณมาถึงรัฐบาลไทยแล้ว
ณวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องให้ทางด้านกระทรวงกลาโหมโดยทางด้านกองทัพเรือนะครับได้มีการพูดคุยกับทางด้านจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเข้าใจว่าบ่ายนี้เนี่ยจะมีการประชุมสภากลาโหมนะครับซึ่งอาจจะมีโอกาสที่จะได้สอบถามกับทางด้าน กองทัพเรือเพิ่มเติมนะครับว่า ได้มีการเจรจาอย่างไรหรือไม่นะครับแต่ณวันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าให้ทางด้านกองทัพเรือได้ชะลอหากเป็นไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดขึ้นอยู่กับกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกรรมาธิการ ที่อยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรด้วยว่าหลังจากที่มีการชี้แจงแล้วหลังจากที่มีการพูดคุยแล้วเนี่ยเห็นเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่า ท่านนายกเห็นถึงเรื่องของความสำคัญในการที่ประชาชนมีความห่วงใยแล้วก็มีความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจในปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าหากมีการชะลอไปได้อีก1ปีนะครับก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะนำเงินจำนวน 3,000 กว่าล้านไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้พอสมควรนะครับแล้วก็ คงต้องให้ทางด้านกองทัพเรือได้พิจารณาในการที่จะดำเนินการอย่างอื่นที่จะสามารถดำเนินการโดยที่ว่าไม่ให้มีประเด็นปัญหาในเรื่องของความมั่นคงต่อไปด้วย ครับ
เรื่องนี้ก็จะดูเป็นการลดกระแสการคัดค้านในขณะนี้หรือเปล่าคะ
คือต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยท่านนายกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้มีในเรื่องของการทำงานในลักษณะ พูดคุยแล้วก็ฟังนะครับความเห็นของพี่น้องประชาชนจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงที่มีการ เรียกร้องหลายๆเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีในเรื่องของสังคมต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญท่านก็จะเห็น ในเรื่องของการที่ว่ามีกลไกต่างๆที่สามารถดำเนินการได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เนี่ยสภาผู้แทนราษฎรเองกำลังพูดคุยกันเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเองหรือแม้กระทั่งตอนนี้กำลังพิจารณาเรื่องของงบประมาณเพราะฉะนั้นกลไกที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสภาผู้แทนราษฎรท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ดูแลฝ่ายบริหารก็จะประสานกันนะครับเพื่อให้ทั้งหมดกลไกสามารถเดินต่อไปด้วยความราบรื่นนะครับโดยที่ว่าในส่วนของรัฐบาลเองในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรเองสามารถที่จะ ดำเนินการในลักษณะของการที่จะสอดคล้องซึ่งกันและกันเพื่อบริหารราชการแผ่นดินได้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ ตกลงนะ
เรื่องเหมืองทองอัครา
ที่เขากดดันให้ท่านนายกรับผิดชอบอะ
ครับเรื่องเหมือง ทองอัคราเนี่ยตอนนี้ก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่กฎหมายนะครับอนุญาโตตุลาการกำลังพิจารณาอยู่ซึ่งท่านรองวิษณุเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีข้อมูลมากที่สุดเพราะฉะนั้นพอเป็นเรื่องทางด้านกฎหมายเนี่ยก็อยากให้ทางด้านผู้ที่ดูแลในส่วนของตรงนี้เนี่ยได้พูดคุยในเรื่องของข้อเท็จจริงมากกว่าเพราะว่าพอเป็นในเรื่องของกฎหมายแล้วเนี่ยเราอาจจะพูดคุย ในเรื่องของข้อเท็จจริงถ้าไม่ตรงนะครับอาจจะเป็นประเด็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นทั้งหมดคิดว่าท่าน รองนายกวิษณุเครืองามเนี่ยจะสามารถตอบได้ชัดเจนที่สุดในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดทั้งหมดตั้งแต่แรกเริ่มเพราะว่าท่านก็อยู่ตั้งแต่ตอนที่มีข้อพิพาทกันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ท่านนายกได้ฝากให้มาชี้แจงเรื่องนี้บ้างไหมคะเพราะว่าตอนนี้เป็นกระแสสังคมที่ออกมากดดันอยู่ตอนนี้
ครับตอนนี้ท่านนายกก็อย่างที่เรียนนะครับทุกอย่างให้เป็นในส่วนของกลไกนะครับของผู้ที่รับผิดชอบเมื่อสักครู่ผมเรียนแล้วว่าในส่วนของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะไปดูแลตรงนั้นในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรก็จะไปดูแลตรงนั้นเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เป็นเกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายเนี่ยก็เดี๋ยวจะให้ผู้ที่รับผิดชอบก็คือท่านรองวิษณุเนี่ยได้ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ารายละเอียดมีค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวและถ้าเกิดเราพูดไปโดยใช้กระแสอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะฮะอาจจะทำให้รูปคดีต่างๆเสียได้นะครับ ขอบคุณครับ